ฉันไม่ชอบแปรงฟัน เพราะฉันชอบสะสมขี้ฟันตัวเอง
โอ้โหก้อนใหญ่มากอะ โอ้โห ขอโทษค่ะท่านประธาน
นิวทำไมเดินไม่ดูดามาดาเรือเนี่ยฮะ
อ๋อ มาค่ะเดี๋ยวฉันใส่ให้
โอ้ย ไม่ต้องมายุ่ง
<laughs> ฟันเป็นแมงซะด้วย
อีนิวบังอาจมายุ่งกับแฟรงค์ของฉัน
โอ้โห โอ้โห ก้อนใหญ่กว่าเมื่อเช้าอีก
นิว นี่ของท่านประธานแฟรงค์จะส่งไปแสดงความยินดีให้กับลูกค้า เก็บไว้ให้ดีนะ เดี๋ยวตอนเย็นท่านประธานน่าจะให้เธอไปส่ง
ได้จ้ะ ปวดขี้อ่ะ
ไหนดูซิถ้านิวทำของขวัญชิ้นนี้หายท่านประธานจะว่ายังไง
เอ้า กล่องขี้ฟันฉันหายไปไหนอ่ะ
ท่านประธานคะ ฉันเห็นว่าช่วงนี้นิวเขาทำงานไม่ได้ประสิทธิภาพเลยค่ะดูเขาทำงานลวกๆ
คุณรู้ได้ยังไงว่านิวเขาทำงานลวกๆอ่ะ
ก็เพราะว่าฉันเห็นเขาหาของขวัญที่ท่านประธานจะส่งไปให้ลูกค้าเย็นนี้หายไปยังไงล่ะ
ฮะ คุณว่ายังไงนะ ผมเข้าใจแล้ว คุณออกไปได้แล้วไป
ถ้าฉันทิ้งกล่องนี้ อย่างก็จบไม่มีใครจับเราได้
ฮันแน่ เธอเอาไปจริงๆด้วย กอกกี้เธอเอากล่องนั่นมาคืนฉันเลยนะ
ไม่ให้
นี่เธอจะทำอะไร
ถ้าทำลายหลักฐานทุกคนก็จะเข้าใจว่าเธอกินขนมนี่หมดยังไงล่ะ
ขนม หรอ
รับรองตอนนี้เธอไม่แร่นอด
กินเข้าไปได้ไงวะน่ะ
เธอเนี่ยทำงานได้ดีมากเลยนะ ลูกค้าชอบของขวัญที่เธอส่งไปมากเลย
จริงเหรอคะ ฉันก็คิดว่าจะส่งไปไม่ทัน
ฮะ เธอจะเอาของขวัญไปให้ลูกค้าได้ยังไง ในเมื่อฉันกินมันไปหมดแล้ว
ฮะหมายความว่าไงอะ
อันที่เธอกินน่ะ มันไม่ใช่ของลูกค้า
เอ้าแล้วที่เธอกินเข้าไปมันคืออะไรอ่ะ
ก็ คือขี้ฟันของฉันเอง
ฮะ ขี้ฟันของเธอ ใครกันเขาจะเก็บขี้ฟันตัวเอง
ก็ฉันนี่แหละ มันคืองานอดิเรก
นิวนิวนิว อยู่นี่เองนิว
ค่ะท่านประธาน
ผมลองกินขี้ฟันของคุณน่ะที่คุณให้ผมมานะ
เป็นไงบ้างคะ
ก็ฟันของผมนี่ มันหายหลอแล้ว
ฮะ กินขี้ฟันของนิวแล้วจะช่วยทำให้ฟันหายหลอได้
จริงเหรอคะ โอ้โห ว่าแล้วเชียวว่าขี้ฟันของฉันน่ะต้องมีประโยชน์
จริงสิครับคุณนิวผมเนี่ยขอซื้อขี้ฟันของคุณนิวมูลค่า20 ล้านบาท
ฮะ20 ล้าน
ฮะ นี่มันอะไรกันวะเนี่ย